รีวิว 4 ปีสาขาเคมีประยุกต์ อยากเรียนเคมีประยุกต์ที่มีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัยอย่างครบครัน ต้องที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ที่นี่มีการเรียนการสอนที่เน้นทักษะการปฏิบัติจริง มีห้องปฏิบัติเฉพาะทาง ถ่ายทอดองค์ความรู้สู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นฝึกทักษะปฏิบัติการเคมี การวิเคราะห์ทางเคมีที่ปลอดภัย การจัดการสารเคมี เคมีประยุกต์เพื่อชุมชน ความปลอดภัยและระบบประกันคุณภาพในห้องปฏิบัติการ การตรวจวิเคราะห์และทดสอบทางด้านสิ่งแวดล้อม อาหาร ดินและปุ๋ย การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ความงาม และภาคอุตสาหกรรม เรียนจบไปมีงานรองรับอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น นักวิเคราะห์ทดสอบทางเคมี นักพัฒนานวัตกรรมทางเคมีวิทยาศาสตร์ คุณครู อาจารย์ หรือนักวิชาการสาขาเคมี หรือวิทยาศาสตร์ทั่วไป เห็นไหมคะว่าจบไปแล้วมีงานทำอย่างแน่นอน ใครที่อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ขอเพียงคุณจบสายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ มีเกรดเฉลี่ยตั้งแต่ 2.00 ขึ้นไป ให้รีบมาสมัครเลยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ตรงนี้เลยค่ะ แนะนำเลยนะ แล้วน้องๆจะไม่ผิดหวังค่ะ